ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แม่ของคุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับ
แม่ แม่ แม่
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ ทำไมหน้าตาลูกดูเหนื่อยๆจังเลย
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่ แค่เหนื่อยจากงานนิดหน่อยค่ะ
จ้าลูกนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ค่ะแม่
ลูกน้ำเย็นๆได้แล้วจ้ะลูก
แม่ วันนี้หมอนัดไม่ใช่หรอ ทำไมแม่ไม่ไปหาหมอ
พราวแม่ไม่เป็นไรหรอก จะไปหาหมอก็ต้องใช้เงินเยอะแม่ไม่เป็นไรหรอก
แม่จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ทั้งๆที่แม่ก็อยู่แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปทำงาน แม่ก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรอ ว่าป้าศรีที่อยู่ข้างบ้าน ดูภายนอกเขาก็ดูแข็งแรงดี แต่อยู่ๆเขาก็จากไป
งั้นอาทิตย์หน้าแม่ไปหาหมอก็ได้
นี่พวกแก หยุดยาวปีใหม่นี้แกสองคนจะพาครอบครัวไปเที่ยวไหนดี
ฉันว่าฉันจะพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่อะแก เพราะว่าฉันอยากได้บรรยากาศลมหนาวซะหน่อย แต่ที่นั่นบรรยากาศดีมากเลยนะพวกแก
อืมน่าสน พาวแล้วแกล่ะจะพาครอบครัวไปเที่ยวไหนดี พาว พาว
ฮัลโหล สวัสดีครับ ใช่คุณพาวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คุณหมอมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออเย็นนี้คุณสะดวกมาพบหมอที่โรงพยาบาลหน่อยไหมครับ คือหมอมีเรื่องอยากจะคุยด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ถ้างั้นเย็นนี้เจอกันที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณพาว คือ ทางโรงพยาบาลตรวจพบว่า แม่ของคุณเป็น โรคอัลไซเมอร์ระยะแรกครับ
ฮะ อัลไซเมอร์เหรอคะ
ใช่ครับ โรคอัลไซเมอร์อะจะมีอาการขี้หลงขี้ลืม ลืมสิ่งที่เพิ่งพูดไป หรือจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ ย้ำคิดย้ำทำ ชอบถามแต่คำถามซ้ำๆเดิมๆ ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้แบบนี้โดยไม่ได้รับการรักษา อาจเกิดภาวะสมองเสื่อมขั้นรุนแรงขึ้นได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แม่ของคุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับ
คุณหมอคะ แล้ว ต้องใช้เงินรักษาเท่าไหร่ล่ะคะ
พาว
ฮะ ว่าไงแก
แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเครียดเครียดจัง
ใช่ใช่ดูหน้าตาแกไม่ค่อยสดชื่นเลยนะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกพวกแก ฉันแค่เบื่อเบื่อ
ถ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ถ้าแกมีอะไรอ่ะก็บอกพวกเราสองคนได้นะ
ใช่ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะ
ขอบใจแกสองคนมากนะ แม่ แม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ แม่ไปไหน แม่คะ แม่ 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 แม่
โรคอัลไซเมอร์อะจะมีอาการขี้หลงขี้ลืม ลืมสิ่งที่เพิ่งพูดไป หรือจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ ย้ำคิดย้ำทำ ชอบถามแต่คำถามซ้ำๆเดิมๆ
แม่ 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 แม่มานั่งทำอะไรตรงนี้ แม่รู้ไหมว่าหนูตามหาแม่อยู่
หลีกไป อย่ามาขวางฉัน ฉันกำลังรอลูกฉันกลับมาอยู่
แม่คะ หนูกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้ว
ค่ะ ไปค่ะ เราไปกินข้าวกัน
จ้า
ค่อยๆเดินนะคะแม่
ทุกคน เลิกงานเราไปกินหมูกระทะกันไหม ฉันเห็นว่าหน้าบริษัทเปิดร้านหมูกระทะใหม่ด้วยนะ เราไปกินด้วยกันนะ
อืมดีๆเราสามคนก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน วันนี้ฉันจะกินให้เต็มที่ กินแบบไม่กลัวอ้วนไปเลย
พาว เธอไม่อยากกินเหรอ
เออ พวกแกสองคนไปกินกันเลย พอดีฉันติดธุระน่ะ ไว้วันหลังเราค่อยไปกินด้วยกันเนาะ
พราวแกเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นนั่งเงียบๆมาหลายวันแล้ว มีอะไรหรือเปล่า
ใช่ พราว ช่วงนี้ฉันเห็นแกยุ่งมากเลย เลิกงานฉันทักหาแก แกก็ไม่เคยตอบไลน์ฉัน พราว แกมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกเราสองคนได้นะ
แกสองคนคิดมากไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร
นี่พราว แกไม่ต้องปิดบังอะไรพวกฉันหรอก
เออ
เรื่องแม่แกใช่ไหม
นี่แกสองคนรู้เรื่องแม่ของฉันได้ยังไง แก เดี๋ยวฉันรีบไปก่อนนะ
มันจะรีบไปไหนของมันเนี่ย แคท เธอดูนี่สิ เราสองคนรู้เรื่องแม่แกได้ยังไงมันไม่สำคัญหรอก แต่ที่สำคัญคือ แกต้องการความช่วยเหลือ แกทำไมไม่บอกเราสองคน เราสองคนเป็นเพื่อนแกนะเว้ย
คือ ฉันไม่อยากรบกวนแกสองคนน่ะ
พราว บัตรนี้เป็นของเราสองคน รวมๆแล้วได้เงินประมาณ200,000กว่าบาท แกเอาเงินนี้ไปรักษาแม่แกก่อนนะ
เงินพวกแก ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันหาวิธีเองก็แล้วกัน
แกรับไว้เถอะ
ใช่ใช่แกเราไว้เถอะยังไงพวกเราสามคนก็เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวรหัสบัตรอะฉันส่งไปให้ในไลน์นะ
ขอบใจแกมากๆเลยนะ ขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะ